แอนเป็นคนเลือก
วันนี้มาทำอะไรคะ
มา มาหาสนามรบ
ช่วยช่วยอะไร พ่อมานอนดู
อืม
เจียว
เดียว
อืม
แต่มันอยู่แบบ
มันคือคือมันไม่ได้นุ่มมากแต่มันแน่นมันแน่น
แน่แน่
แล้วก็จะเหมาะกับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเกร็งตัวเหมาะกับลูกค้าที่ชอบนอนตะแคงนาน
โยมเบิง
ที่สามมันเหมือนเลย
อันนี้บ่อายามันนอนสองคนผู้หนึ่งลุกบ่หูเมียนี่
แมนครับคุณนึง
อืม
โอ้ยมันหูเมือโหลด
บ่
แสดงว่ามันหย่องเลยตอนนั้นแบบนั้น
ๆไม่ธรรมดาอีกคนหนึ่งพลิกตัวตามน้องจะ
ใช่ไหมครับ
คนหนึ่งข้าง
อืม
ทั้งสองเลย
อันนี้ก็ดีนะ อันนี้กับอันเมื่อกี้อันไหนดี
อ่าคุณลูกค้าชอบ
แต่อันนี้นิ่มดีดี
ลูกอันนี้จะออกนุ่ม แต่ว่า เพราะว่ามันมันแบบ ว่ามัน มันไม่ทำงานไป มันจะ
แต่อันนี้นุ่มกว่าเนาะอันนี้นุ่มกว่าอันนี้
ตะแคงก็ตกไหล
ก็ผิวอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ได้เนาะ
โหเหรอ
บอบอโพ เลยไทยมุมนี้
อันนี้ก็ก็นุ่มนี่ดี
พอพอดูที่มันราคาสูงสุดเลยครับ ไม่เขาทำ บี โอ คิว ทำงบไว้แล้วนะ
อืม
เราจะได้ไม่ต้องแบบ คือตั้งใจอยู่แล้วว่าสิ จ่ายเขา
อืม
น้องเจชอบตัวไหนคะ
แยกสปริงเสริมด้วยยางพาราแล้วก็มือ แอนต้องลองดู
นี่ก็ดีนะ
แต่นี่คือ
งั้นดูดูลองดูว่า ที่ร้านเรานอน
อันนี้ดี
มองว่าน้ำน้ำดาเด่งมึงกันนะ สิบแปดบวกมาก ชอบอันนั้น
แต่นี้อันนี้ราคาแพงกว่า
แพงกว่า
แต่ว่ากะอันนี้ก็ดี
อืม
มากอันนี้คือการดูดูเป็น
ตอนนี้
ไม่ไม่หนามาก
ถึงถึงผ้าก็จะไม่ใช่ผ้าเย็นแต่ว่า
เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน
บางทีแอนว่ามันขึ้นอยู่กับผ้าปูที่นอนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะจริงครับจริง
หนูลองมาหนูลองมาหมด